ไหนก็เอาไปก่อน
อ่ะ
ตะปูไปบ่าเผื่อแม่ให้ติ๊บ
เออเดี๋ยวให้ติ๊บไปช่วยหน่อยก็ช่วยคนละห้าพัน
เออ เออเนาะ
นี่เอาอะไรเรื่องเรื่องเอา
เอาอีกแล้วสิบห้าพัน
ปะ ปะปะ
ดีนะเทแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บโดนเทเทแป๊บเดียว <laughs> ไปกันค่ะคุณแม่ไปป้อนยายแหลวกันนะคะ
อันนี้แล้ว น้องมัน อยู่ข้างล่าง อ๋อเดี๋ยวแล้ว เออลงมาได้ได้เอานี่ให้เร็ว
อ่าลีโอกลับแล้วป้าลีโอนะคะเราไปป้อนยายแหลวกันนะคะคุณแม่อนุหอบไปให้ยายแหลวด้วยลูกอลีโอหอบไปด้วยบ่
ไม่ครับรถผมไปแล้ว
โอเคโอเคนะคะไป ไปป้อนยายแหลวกันนะคะคุณแม่จ๋าก่อนที่เราจะไปส่งออเดอร์ ฮะ
ไม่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  แม่จริงเลย
ไปกันนะคะแม่อาลีโอเดินทางกลับบ้านนะลูกนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะลีโอก็กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้เรานะคะ หอบไปหมดเหรอนี่ไงคนหอบคนหอบสามคน วันนั้นหอบตั้งเก้าคนอ่ะแม่หอบไปป้อนยายแหลว ไปกันค่ะคุณแม่เราไปป้อนยายแหลวกันนะคะยายแหลวก็มาอยู่หน้าบ้านนะคะอยู่อยู่ริมสระนะคะอยู่ตรงนี้ก็ร่มเย็นดี นี่นะคะยาย ยายแหลวอยู่นี่นะคะ ยายจ๋ายายขอเสียงหน่อยยายได้กินแล้วไม่มีเสียงแล้ว ยายจ๋าสวัสดีค่ะก่อนยายเร็ว ยายสงสัยคงรอนานแล้วเมื่อไหร่แม่ค้าจะมาเนาะ ยายบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้นะคะคงเรียกเราตั้งนานแล้วมั้งเพราะว่ายายก็อยู่ตรงกันข้ามร้านนะคะคุณแม่
ยายอยากกินครับ
ข้ามถนนมาก็เจอยายแหลวเลยนะคะ
เช้าก็หลุดเนี่ยอยากอยากกินดิเห็นเห็นเขาเพื่อนเขากิน
เมื่อเช้ายายหลุดเพราะว่า
เห็นเขากินเนาะ
ทางนู้นเขากินคึกคักยายบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ ยายเลยสะเดาะโซ่นะคะหลุดเมื่อเช้านี้
พระรุดโซ
ดีนะคะหนุ่มลีโอนะคะมาเทียบ
เคยเลี้ยงเนาะ
มาจับได้นะคะนี่นะคะยายแหลวของเรา อยู่นี่เลยยายอยู่ตรงนี้ก็เย็นดีนะมีน้ำด้วยมีร่มด้วย
เย็นดีมีน้ำเล่น
อยู่ใกล้ร้านด้วยแค่เดินข้ามก็ถึงแล้วนะคะฝากเอ็นดูยายของเราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ อุ้ยมองไม่เห็นเลยแม่ คอมเมนต์มองไม่เห็นเลย มืด
ตกแน่นอนวันนี้
วันนี้ดูช่องปอปอทั้งวันไม่ได้ไปช่องไหนขอบพระคุณค่ะคุณแม่ ได้ที่เหมาะเลยใช่นะคะคุณแม่ยายได้ที่เหมาะเลย วันนี้ยายเมื่อเช้าหลุดแม่ปอ แม่ปอปอลืมยายดีที่แต่ยายเตือน <laughs> ไม่ลืมแหมไม่ลืมไม่ลืม ลืมยายได้ยังไงเนาะเนาะยายจ๋า รักยายมากมากเลยนะคะคุณแม่ เพราะว่าเราตามยายออกมาจากป่า ยายแหลวเป็นช้างนะคะเป็นตาอ้วนเขาเป็นคนดูแลตาอ้วนไม่ใช่เจ้าของ ตาอ้วนเขาดูแลยายแหลวติงลี่แล้วก็บุญชูนะคะ ยากองนี้สิบนาที เพราะว่ายายแหลวเราไปเป็นคนไปตามออกมาจากป่าเมื่อก่อนนี้ตาอ้วนไปทิ้งไว้ในป่าดงสายทออยู่ที่ ห่างจากบ้านเราประมาณ ห้าหก กิโลนะคะคุณแม่ แล้ววันหนึ่ง คือจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มแรกว่าทำไมถึงได้รู้จักยายแหลว ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักยายแหลวเลย ไม่อยู่วันหนึ่งยายแหลวหลุด หลุดอยู่ในป่า ป่านี้มันป่าใหญ่มากเลย ตามหาสามวันก็ไม่เจอ เขาก็เลยประกาศว่าตามใช่ให้ช่วยช่วยตามหายายแหลว ตามหาสามวันถึงเจอยาย เพราะว่ายายเขาไม่ชอบคนพูดเสียงดัง ถ้ายิ่งพูดดังเขายิ่งหนียิ่งเตลิด แล้วเขาไปทีนี้ก็เลยมีแม่นกเขามาถามว่าไปตามหายายแหลวกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปตามหาเรื่อยๆเพราะว่าควานเขาก็ไม่มีโทรศัพท์ ก็เลยไป ก็เลยสืบดูว่าเอ๊ะช้างเชือกนี้อยู่ที่ไหนใครเป็นคนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้ว่ายายแหลวเขาอยู่ที่ป่าดงสายทอ ก็เลยมาคุณแม่ก็บอกว่าพายายแหลวกลับบ้านเถอะไม่ต้องอยู่ในป่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่รัฐก็บอกว่าพายายแหลวกลับเถอะ ก็เลยนะคะ ตามหาควานจนรู้ว่าควานเป็นใคร ก็เลยได้พายายแหลวกลับมาเข้ามาในหมู่บ้าน เครื่องร้อนเลย อยู่เชือกเดียวเหรอในป่า ใช่อยู่เชือกเดียวในป่าเมื่อก่อนนี้ ก็ไม่ได้อยู่ป่าตรงนี้จะอยู่ป่าดงสายทอนู่นทางบ้าน ทางบ้านศาลาไปไกลอีก ทีนี้เราก็เลยตามตามหายายแหลวตามสามวัน จนรู้ว่าเออคนนี้เลี้ยงยายแหลวอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ตามหาควานควานก็ไม่มีโทรศัพท์แม่ คือตอนนั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามมากเลย พยายามหายายแหลวจนเจอ แล้วทีนี้ก็เลยได้พายายแหลวกลับมาอยู่บ้าน ตาอ้วนก็เลยพายอมพากลับมาอยู่บ้าน ตอนนั้นเขาบอกว่า เขาให้ไปกินตามธรรมชาติ เพราะว่าเลี้ยงสามเชือกอาหารมันไม่พอ เขาก็เลยให้ยายแหลวเสียสละไปอยู่ในป่า ป่าดงสายทอ ยายแหลวเป็นช้างเสียสละให้ไปอยู่ในป่า แต่ติงลี่กับบุญชูอยู่บ้าน พอหลังจากนั้นคุณแม่รัฐก็บอกว่าเออไปตามยายแหลวกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเป็นที่มาของยายแหลว <laughs> เป็นที่มาของยายแหลวว่าทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นมาก็ก็ไปป้อนอาหารยายทุกวันเนาะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เข้ามา ช่วยเหลือยายทุกวันนะคะ ยายตั้งแต่นั้นมายายก็ได้กินอิ่มทุกวัน จริงๆนะจะแบบเขาเรียกว่าอะไร สามารถพูดได้เลยว่ายายกินอิ่มทุกวัน เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาทุกวันนะ เมตตายายแล้ว ก็จะมีคุณแม่สุนีท่านหนึ่งเนาะที่แบบไม่เคยทิ้งเลยทุกวันที่ต้องช่วย แล้วก็มีคุณแม่รัฐ แล้วทุกวันนี้ก็มีคุณแม่เข้ามาหลายๆท่านเลย จะต้องมี จะต้องมีติงลี่ยายแหลวทุกวันนะคะ ในในสมุดของเราจะต้องส่ง ก็จะมีนี่แหละ ทุกวันนี้ยายเขาโชคดีแล้ว ร้อนไหมยาย ยายไม่ร้อนแม่ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อยู่ติดน้ำ อยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงที่บ้านเขานะ เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีน้ำแบบนี้ แล้วก็ไม่มีร่มด้วย อยู่ตรงนี้ใกล้ร้านด้วย อย่างน้อยเราเวลามีอาหารเราก็สามารถเดินข้ามมาป้อนได้เลย ใช่ค่ะนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะ ทุกทุกท่าน แม่นี่ก็ป้อนทุกวัน มีหลายท่านเลยนะคะ ที่ส่งอาหารให้ยาย มีคุณแม่โบ คุณแม่โบก็จะบุญชูเนาะ มีหลายๆท่านเลยนะคะ คุณพ่อไพรัตน์ เอ้ย คุณพ่อ เอฟ ซี ยายแหลว <laughs> ขอบพระคุณค่ะ คุณแม่แคร์นะคะ อยู่ตรงนี้ดีมากเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ร้านด้วยเนาะ อย่างเวลาได้อาหารเราก็สามารถมาป้อนได้เลยอะไรเงี้ย เราก็สามารถชะเง้อ เออ อย่างน้อยยายอยู่นี่ เวลามีอะไร เนาะแม่เนาะ อยู่บ้านมันร้อน อยู่บ้านไม่มีร่ม อยู่ตรงนี้นะคะ อย่างน้อยก็ได้กินอาหารตลอด เราก็ได้แวะมาดูเรื่อยๆ อย่างน้อยเวลาเห็นไหม เวลาเราออกไปส่ง ก่อนจะไปส่งเราก็แวะมา บางทีตอนเย็นเรากลับมาแล้วก็มาแวะมาดูยาย ปู่อยู่ข้างหลังยายอยู่ข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีร่มมีบ้านอะไรเรียบร้อยก็ไปอยู่ด้วยกันฝั่งโน้นเนาะ เดี๋ยวโครงการเสร็จ แต่ว่าอยู่ได้แค่สองเชือก ปู่จองไปแล้วนะคะ บ้านของเรา ได้ได้ค่ะคุณแม่ ยายหลุดคงไม่ไปไหนแล้ว รอที่บ้านแม่ปอปอใช่เมื่อเช้าหลุดเฉยเลย เพราะว่าเมื่อเช้าทางนู้นเขาคึกคักเนาะ ส่งแค่ในหมู่บ้านเหรอ ส่งค่ะคุณแม่ ในบัวทองไม่ไกลเลยค่ะ คุณแม่อยู่บ้านเดียวกัน บัวทองเมื่อเช้าเขาก็มา ทุกเช้าเขาก็จะมารอผู้ใหญ่ใจบุญ ห้าสิบกิโล หกสิบกิโลปอปอก็ส่งนะแม่ เนี่ยตอนนี้กำลังจะออกไปส่งออเดอร์นะคะ ตรงนี้ดีกว่าที่เดิม ใช่ค่ะคุณแม่ ตรงนี้ร่มไม้ใหญ่แล้วก็มีน้ำด้วยแม่ ตรงนี้มีร่ม ร่มใหญ่แล้วก็มีน้ำ อยากร้อนก็ลงน้ำเลย ไม่ต้องรอควาน อันนี้ควานเขาผูกโซ่ยาว สามารถแบบร้อนเดินลงเล่นน้ำได้เลย แล้วก็มาพักข้างบน เราก็ได้มาโยนอาหาร อ๋อ บัวทองขาพิการก็ไม่ไกลค่ะคุณแม่ เนี่ยอยู่บ้านข้างหน้า บัวทองขาพิการ แต่ปอปอไปส่งถึงแค่บ้านเขา เพราะว่าไม่รู้ว่าแม่ควานเขาไปผูกไว้ไหน ควานมาดูจากแม่แหม่มเขาก็มาดูตลอด ประมาณเช้าเที่ยงเย็น เพราะว่าควานเขาก็ต้องไปตัดหญ้าเนาะ เขาดูแลช้างสามเชือกนะแม่ เมื่อกี้แก้วถุงหนึ่งเนาะ อ่า คุณแม่ตุ๊กตา ส่งหมดค่ะคุณแม่จ๋า ไกลแค่ไหนเราก็ส่ง ท่าลาดสี่สิบกิโลเราก็ส่ง ส่งทุกบ้านนะคะ คุณแม่ บัวทองยิ่งไม่ไกล ผมบอลอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ไกล เดี๋ยวตะโกนเรียก ตะโกนเรียก ยายวายุก่อน ยายชิวๆเลย เช้านะคะ พาช้างมาได้ บ้านไหนอยากมาก็มา เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้อาหารให้น้องช้าง แล้วก็บางวันก็ได้คะแนนด้วยนะคะ ได้ข้าวได้อะไรหลายๆอย่างเลย ช้างก็อิ่ม ควานก็อิ่ม อันนี้เราไม่ได้จำกัดว่าเออห้ามคนนั้นห้ามคนนี้ คือเราให้มาได้ทุกๆบ้านนะคะ ปอปอจะพูดตลอดว่ามาได้ทุกบ้านนะคะ คุณแม่ เราเก็บเงาะก่อนจะไปให้ปอปอมาเอาที่จานเบื้อยคุณแม่จ๋า อยากไปเที่ยวสวนเงาะ ใช่ใช่ค่ะคุณแม่ ตอนนี้ก็มีโครงการว่าเออคุณพ่อคุณแม่ท่านไหน อยากจะเมตตาเป็นต้นไม้ก็ได้เนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็มีร่มให้ช้างอยู่ คือเราไม่มีงบที่จะสร้างแบบบ้านหลังใหญ่ๆให้ช้างอยู่ได้หลายเชือก อย่างน้อยก็มีต้นไม้มาให้เขาอยู่แบบเนี้ย ยืน รอผู้ใหญ่ใจบุญแบบเนี้ย คุณก่อนใช่ค่ะคุณแม่ คนกดดันคือเราเพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งมาเยอะแล้วแบบถ้าวันวันไหนที่ไม่ได้เราก็ว้าวุ่นเนาะแม่เนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ตุ๊กตานะคะ เมตตายายแหลวเพิ่มเติมนะคะกราบขอบพระคุณจ้าแม่ยายอยู่